นี่นี่ อุ้ย
เฮ้ยเชี่ยเกมแม่งเฟี้ยวดีว่ะ
ไอ้เหี้ย
กูว่าแปลกๆละ
ใหญ่ไป
กูว่าโอ้ใหญ่ไป
させない。
อันนี้คือเขาทำอะไรอะ
จะไปเล่นกับมีดบัตเตอร์ไฟกัน
ควงมีดโอ้ขาดเองในเสื้อ
อืม
เชี่ยเกม
サインしてサインしてくれたら付き合うよ。仕事。
เกมแม่งน่าเล่นจริง
โดนปักเลยไอ้เหี้ย น่ากลัวสัส
なんだお前は。
แอบถ่ายไง น้องคนเนี้ยหน้ามัน น่ากลัวเว้ย
อ่า
私、楽しむ人は好きよ。私、楽しむ人。
โอ้ นี่เป็นคันละเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย cutscene ในเกมมันอะ
cutscene ในเกมคือเป็นอย่างนี้เลย
มันจะ ชุดไม่ใช่ชุดมันระเบิดอย่างเงี้ยดู
おじい様
damage ไง
อืมเฟี้ยวเฟี้ยว
ホムラグレン。
ตัวที่เสี่ยงที่สุด
ตัวที่เสียงเฮ้ยเดี๋ยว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 พอพอไอ้เหี้ยเสียงขนาดนี้ไอ้เหี้ย
わしはよく昼寝しとると邪魔が。
เก่งนะตอนแรกอะทัดลม
คือใน Brown Dust ทู นี้ ตัวไหนที่คิดว่าเก่งนี่คือยังไงวะ
よくこうやって。
จะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเก่ง
อืม เก่ง เก่งกับมอนเดี่ยวมอนหมูเนี่ย
ナイフは忍びになる前から持っとったんよ。
ตัวนี้ก็ชอบเอาไปตีบอสบอสที่แพ้ลมนะ
อ่า
いろいろあってな。
skill เป้าเดี่ยวอะ มันจะฟันสิบสองฮิตอะ
สิบสองฮิต เยอะจังอ่ะ
อืมมันจะมี ใช่ใช่ มันจะมี combo แบบ chain chain attack อะ
わしはよく昼寝しとると邪魔が入るんよ。
แบบโดน damage เท่าเนี้ย สิบสองฮิตเนาะมันก็จะนับเป็นโซ่ขึ้นมาบางตัวมันจะมี
もやしは究極。もやし。
わし、
buff แบบ ยิ่งโดนตีเยอะ damage ก็ยิ่งโดนแรงเรื่อยๆ
感情ないからな。
เออ จะมีตัว buff อยู่เช่นตัวเนี้ย
なぜシスター服は脱がない。そこの
ตรง นั่นเนี่ย
อื
素敵なお方、
เชน
ม
少しだけ耳を貸していただけませんか？
แท็กเชนสแต็กยิ่งโดนเยอะก็ยิ่งแบบ โดน chain เยอะก็ damage แรง
คือการที่เรา chain หนึ่งทีมันจะนับเป็นหนึ่ง stack ไปเรื่อยๆเหรอ ขออ่านแป๊บนะ
อื ม
Deal damage to enemy with ten chains or more by โอ้เดี๋ยวนะ เน่เน่มันบางอ่ะแป๊บนะ อ๋อ heal ร้อย ally for twenty-five อืมฮึก็คือ heal แน่ๆ แต่ว่าจะเป็น heal ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใน max H P ของเพื่อนร่วมทีม
อืม
In the end is
ก็คือ
card for turn
อักเมนเนี่ย คิดดาเมจเดียว for instant
อ่าฮะ
แต่ skill เนี้ยกูชอบสุดละ
信仰とは
รี
暗闇の中で最も
รีแต้ม skill
輝きを放つものなのです。
เพิ่มเอ ที เค เพิ่ม crit rate ตัว damage กูก็เลยทำ crit rate แค่
私の魂を抱擁、あなたにも固くし。
เนี่ยมันจะมีแบบ ค่า stat แล้วก็มึงดูตัวนี้บวกห้าเลยมึงดู
すべての真実は結局
ตัวคุณ damage ตัวนี้มันเวอร์
誰かの夢の中に隠されているわ。
Damage เวอร์
ตัวนี้นะ มันเป็น damage ตุ้มเดียวไง อันนี้
อ๋อ
damage ตุ้มเดียว
คือคือตัว burst ไม่มีอะไรมา chain ต่อแล้วก็คือถ้า burst ไม่ตายก็คือชิบหายเอาเอง
แต่ว่าตีตัวไปตีบอสอย่างเดียวเลย ไม่อยากตีคนมึงดู
มีตัวที่ มันมีตัวที่ให้โล่เพื่อนไหม
私の魂を抱擁してくれた
คิดว่าถ้าเล่นทีม DoT ต้องมี
夢の
มีมี
ตัวแทงสักตัวหนึ่งอยู่
母のために。
มีตัวที่มันมันจะเป็นทอนเลยอะเรียกมันตีมันตัวเดียวอ่ะ
ทอน อ่าดีอยู่งั้นนะ
อืม มีทอนมีเคาน์เตอร์มี
あ、
โล่
うー
เฮ้ยนี่
み、匂い、私、すべての真実は結局
มึงมึงไม่เห็น skill ใช่ไหมมึงดู
誰かの夢の中に隠されているわ。
วิธีธรรมดาเนาะนี่กับมี กระแทกไปข้างหลังเลย
กระแทกไปข้างหลัง
มันมีด้วย
หอ
มัน ก็เนี่ยดูมันจะขยับ position ไปตรงข้ามมาแบบ
อ่าฮะ
มันจะมีบางตัวที่เน้น skill นี้เป็นพิเศษนะ ตัวข้างหลังอ่ะจะโดน damage แรงเลย
โอเค
เราก็แทกเราตีตัวข้างหน้ากระเด็นมันจะตัวข้างหลังตัวข้างหลังจะโดน damage ไง เออหรือเราจะจัดแบบ ให้มันอยู่อยู่ในมุมที่โดน skill เราเยอะๆไง ประมาณนี้
รับทราบได้
必ず守ります。守りきます。
ตัวตัวมี ระยะ skill กับท่าแบบ จะขยับฝั่งตรงข้ามไปฝั่งไหน ในเกมมีลูกศรบอกอยู่
私の名前はそう。
ทำไงดีวะตีกับ ไอ้ character pack เนี่ยมันได้เพชรด้วยนะ
Character Pack ได้เพชรด้วยอืมฮึ
อันนี้ได้ตั๋ว ตั๋ว แล้วเรื่องจะได้เพชร ร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อย
โอเค
สองร้อยตามความยาก แต่อันนี้ได้สิบสิบตัวทุกอันได้เพชรด้วย
อืมฮึ
คาเฟ่
ครอบครัวนี้
ไปโดนคลิปใน YouTube เข้าให้ไหมเนี่ยกู
โอ้คุณลืมมา เอาของเลยว่ะ เห็นไอ้คิตตันพวกนี้ไหม คุณลืมบอกเลยคิตตันเอาไปเอา up skill นะ
คิตตันเกมนี้ใช้อัพ skill
うん。
どうしたの？
กดเป็น costume แล้วอัปเกรดอะเนี่ย
お腹すいたの？
อ่า
เป็นช่องปลดล็อก เนี่ยใช้เยอะเหมือนกันนะ แต่ที่ปลดอัปเกรด skill มันต้องใช้หินแต่
อือฮึ
ได้จากกิจกรรมกับไปแลกมา เช่น กิล ราคากิล ก็จะมีหนึ่งเหรียญ รีเดือนละครั้งมั้งกิว แต่นี้ก็ ใกล้ๆกันอันนี้ก็มีให้แลกเหมือนกัน กับตัว เหรียญสีเขียวสีน้ำเงินสีแดงเมื่อกี้มันนับ
なぜシスター服を脱がないのか
เป็นเกียร์วิ่ง
ですって。
อือฮึ
隠れ蓑に使うからですよ。
แล้วประมาณสองร้อยมั้งเหรียญพวกเนี้ยอัพ stat อ่ะ เนี่ยมันจะบวก ตัวซับมือจะบวกเลือดกับเด็บ ตัว damage
あのお方のために。
この目でい
ถ้าเป็นตัว damage มันจะอัพเป็น
ゴブリン
เป็นโบนัส
いなくなってしまえばいいの。
เนี่ย
จะอัพเป็นโบนัส
เอ ที เค Magic กับ อันนี้เป็นบวก stat
อ่าฮะ
เป็นธาตุนั้นๆก็จะได้โบนัส damage ธาตุนั้นสิบเปอร์เซ็นต์ กับ พลังโจมตี
どうかご武運を。
ต่างสาย
エッタ様の意のままに。
ตัวแทงก็อยากจะเยอะกัน
あなたにもか信じる夢があるのかしら。
แล้วก็ ยิ่งบวกก็ skill แรง
すべての真実は
อย่าลืมอัพ skill ด้วย
誰かの夢の中に隠されているわ。
โอเค เมื่อไหร่ตีสามวะอยากกดกาชาแล้วอยากอยากอยากอัปเดตวูเทอริงแล้ว
อืม โอ้
ตัวใหม่มาไง
世界は何故これ
ไม่ได้ โอ้จีสาใช่ไหม
นะเราก็ชิสะใช่
変わったみたい
เอ้ย
ですって。私にはわかりませんね。
はいわかりません
Increase damage increase ไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ per target ยิ่งหลายตัวก็ยิ่งแรงอะตัวเนี้ย
ยิ่งแรง
อืม นี่นายตรง
皆さん、戦う準悪を退けるのが我が使命。
อันนี้ตัวปกนี่
ใช่ร่าง
邪魔をするなら切り伏せます。
ตัวไม่กินแล้วแต่เป็นร่างตะนอนอยู่
อ่า
仕方がありませんね。
มีอีกมีกี่ร่างนะขอดูให้หมดดิ
血が
มีอีกไหมไปดิ
血が欲しい。
お昼のチャイムが鳴る前に終わらせましょう。
หลัก
มีร่างหิวเลือดด้วยวะ <laughs> อีกร่างว่าไง
ใช่ใช่ใช่
食前の運動としてお相手しました。
ไอ้ร่างไอ้ร่างกลางอะร่างร่างหิว
ใช่ใช่
こんな
มีเยอะ
เลือดเลย
服装で戦うことになるなんて。
ใช่ใช่ มีนะ น้องอยู่ไหน
ทำไมเราไม่ทำให้ห้องล็อกเพิ่มมาอีกสักอันวะไอ้เหี้ยถ้ามีคนเข้ามานี่แย่เนี่ย Discord อะ
ไม่แย่ มึงไม่แย่ตัวนี้ตัวนี้
เชี่ย
ตำรวจ
What the fuck? That should have been me, not her, bro. เออตรงนั้นควรเป็นที่ของก
ใช่ใช่กูรู้สึกอย่างนั้นเพื่
で
ู
อน
しかないようですね。
กูควรที่จะไปอยู่ตรงนั้นไม่ใช่หล่อน ไอ้เหี้ย What's a game? This game is look pretty good.
อืม
この渇きを早く。
เชี่ยเกมแม่งน่าเล่นจริง
この渇きを
รอเข้า พี ซี วัน
น้อง
早く。
ที่สิบห้าธันวา
กระหายมาก
เปิด Steam ดูอะสิบห้าธันวา Brown Dust ทูเข้าอะ ที่แม่งน่าเล่นจริง
อืมอันนี้ว่า เอ๊ะ กูลืมที่หนึ่ง
อืม What the fuck เอ้ยมึงมึงกดไม่พักเลยดิ
ลืมวิธี
ไอ้เหี้ยนี่ <laughs> ไอ้นี่
ไม่ไม่กู
ไอ้เน่มึงขนาดนั้นแล้วเหรอวะไอ้เหี้ยมึงกดไม่พักเลย
จำไม่ได้ว่ะ ลืมวิธีแป๊บนึง เฮ้ยกดไงวะ
จะรั่วตายไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
นี่เป็นได้